สำหรับผู้ที่มีปัญหาน้ำหนักเกินมาตรฐานนะครับ และก็คนที่นั่งนานเกิน 8 ชั่วโมงนะครับ มักจะมีปัญหาเจ็บบริเวณก้นกบนะครับ เพราะว่าบริเวณก้นกบอะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั่งนานๆนะครับ มันจะกดบริเวณก้นกบครับทำให้อักเสบนะฮะ แล้วก็จะเจ็บบริเวณก้นกบเวลาที่เรานั่งได้ครับ ผมก็จะแนะนำเก้าอี้รุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีเทคโนโลยีการกระจายน้ำหนักนะครับ ด้วย Pocket Spring นะครับสำหรับเทคโนโลยี Pocket Spring ในเก้าอี้นะครับของ Modena เนี่ยเป็นที่เดียวนะครับที่มีเทคโนโลยีเฉพาะ Pocket Spring นะครับ มีความพิเศษคือ Pocket Spring เนี่ยข้อดีคือสามารถกระจายน้ำหนักได้ดีมากนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเก้าอี้รุ่นของ Modena เนี่ยให้มาถึง 64 ตัวนะครับ ซึ่งก็เรียงกันเป็น8คูณ8นะครับ การที่เรามี Pocket Spring เยอะๆเนี่ยจะทำให้ทุกท่วงท่าที่เรานั่งนะครับ Pocket Spring จะขึ้นมารับน้ำหนักก้นในทุกๆด้านนะครับทำให้มัน support จริงๆนะฮะทำให้เราก็เวลาเรานั่งนานๆเนี่ยเราก็จะไม่ปวดบริเวณก้นกบนะครับ นอกจากนั้นเห็นโครงสร้างของเก้าอี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ จะมีความกว้างกว่ามาตรฐานสำหรับคนที่มีรูปร่างใหญ่นิดนึงนะครับจะชอบมากเลยด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ ก็จะทำให้บริเวณก้นกบเนี่ยได้ support เต็มที่ นอกจากนั้นก็ support หลังด้วยนะครับ